สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้เรามีเวฟเทรดเดอร์มือโปรจาก IQ Option มาร่วมพูดคุยกัน มาสำรวจเส้นทางและเคล็ดลับของเขากันนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมเวฟ เริ่มเทรดกับ IQ Option มาได้ 1 ปีแล้ว ตอนแรกมันยากมาก แต่การยึดมั่นและเรียนรู้ในทุกวันให้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า การเทรดเปลี่ยนชีวิตผม ไม่ใช่แค่การทำเงิน แต่ยังเป็นเรื่องของอิสรภาพ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และความตื่นเต้นในเกมนี้ บอกตามตรง การเข้าใจแนวโน้มตลาดเป็นเรื่องที่ยากมาก ผมใช้เวลานับไม่ถ้วนในการศึกษา แต่การชนะครั้งแรกนั้นคุ้มค่ามากๆครับ ถึงเทรดเดอร์ใหม่ทุกคน ขอให้มีความอดทนและเรียนรู้กันต่อไป ใช้เครื่องมือที่ IQ Option มอบให้ และจำไว้ว่าความผิดพลาดเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ในการเรียนรู้
ขอบคุณนะครับเวฟสำหรับข้อมูลที่น่าทึ่ง สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมกดลิงก์ใน bio ของเรา อย่าพลาดนะครับ